เฮ้ย ทอง เฮ้ย ทำไมจู่ๆคนดวงซวยแบบเราถึงมาเจอทองได้วะ
ผมชื่อไอซ์ ผมเป็นผู้ชายที่ดวงซวยตั้งแต่เกิด
ฉันขอไล่แกออก
ฮะ ผมผิดอะไรเหรอครับหัวหน้า
แกไม่ได้ผิดอะไรหรอก แต่แกเป็นกาลกินีต่อบริษัทของฉัน ตั้งแต่แกมาทำงานที่นี่ บริษัทฉันก็ขาดทุนทุกอย่าง ฉันไปดูหมอดูมา หมอดูบอกว่าต้องไล่แกออก บริษัทถึงจะดีขึ้น
โอ้ยหัวหน้า โอ้ยอะไรวะเนี่ย
ทำไมฉันต้องเป็นคนโชคร้ายขนาดนี้วะเนี่ย โดนไล่ออกจากงานยังไม่พอ เชือกรองเท้ายังหลุดอีก เอาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้ย โอ้ย ให้มันได้อย่างนี้สิวะ โอ้ โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้
หรือจะเป็นเพราะ อุบัติเหตุในวันนั้น
ไอ้ ครับนายช่าง
ฉันมีเรื่องจะคุยด้วย
เรื่องอะไรเหรอครับ
นี่คือเงินเดือนก้อนสุดท้ายของแก ในฐานะลูกจ้างของฉัน
ฮะ เงินเดือนก้อนสุดท้าย หมายความว่า นายช่างจะไล่ผมออกเหรอครับ ผมทำผิดอะไรเหรอครับ หรือว่าจะเป็นเรื่องทอง ผมขอโทษนะครับ นายช่างเอาทองคืนไปเลยครับ
ทองอะไรของแกวะ นี่แกเอามาให้ฉันทำไม
นายช่างไม่ได้ไล่ผมออกเพราะเรื่องทองหรอครับ
ฉันไม่ได้ไล่แกออก เปิดเอกสารนี่ดูดิ
พินัยกรรม นี่ นายช่างยกพินัยกรรมให้ผมเหรอครับ
ใช่ ต่อไปเนี้ย แกคือเจ้าของร้านซ่อมร้านนี้ เพราะว่าฉันน่ะ เป็นมะเร็งระยะสุดท้าย แล้วฉันก็ไม่มีครอบครัวที่ไหนเลย ฉันเห็นว่าแกเป็นลูกจ้างที่ขยันทำงานมาก ฉันเลยยกร้านนี้ให้แก
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมเราถึงกลายเป็นคนโชคดีขนาดนี้ หรือว่า เป็นเพราะอุบัติเหตุในครั้งนั้นจริงๆ
ไม่ใช่เพราะอุบัติเหตุหรอกค่ะ ที่ทำให้คุณน่ะ กลายเป็นคนโชคดี
นี่ คุณเป็นใครเหรอครับ
ฉันเป็นคนที่ช่วยคุณจากอุบัติเหตุวันนั้น แล้วฉันเนี่ยก็เป็นคนบริจาคเลือดให้กับคุณ เฮ้ย คุณคะ คุณทำใจดีๆไว้นะคะ อย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนะคะคุณ เดี๋ยวฉันพาคุณไปส่งโรงพยาบาลค่ะ ใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ คุณ ช่วยด้วยค่ะ ใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ
หมอคะ ผู้ชายคนนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
คนไข้เสียเลือดหนักมากค่ะ เรากำลังหาคนมาบริจาคเลือดให้เขา
เลือดกรุ๊ปอะไรเหรอคะ
กรุ๊ป A ค่ะ
หมอคะ ฉันเลือดกรุ๊ป A ค่ะ ฉันยินดีบริจาคเลือดให้ผู้ชายคนนั้นค่ะ
งั้นเชิญทางนี้เลยค่ะ
งั้นก็แสดงว่าที่ผมกลายเป็นคนโชคดี ก็เพราะว่า
ใช่ค่ะ เพราะคุณเนี่ยได้รับเลือดจากฉัน เพราะว่าฉันเนี่ยเป็นคนเกิดมาพร้อมกับความโชคดีค่ะ
แบบนี้นี่เอง ขอบคุณนะครับที่ช่วยผม และก็ให้ชีวิตใหม่กับผมด้วย
ถ้าเกิดว่าบนโลกใบนี้มีแต่คนโชคดีอ่ะ มันก็จะดีมากๆเลยไม่ใช่เหรอคะ
เอ้า คุณนั่นเอง มีอะไรให้หมอช่วยคะ
หมอครับ ผมอยากบริจาคโลหิตให้โรงพยาบาลครับ
บริจาคโลหิตทำไมเหรอคะ
เพราะผมอยากให้ทุกคนบนโลกใบนี้ กลายเป็นคนโชคดีครับ